วัสดีค่ะ ยามเช้าของสวีเดนนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันเลย ดูค่ะ เมื่อวานนี้ร้อน สิบห้า องศานะคะ ดูเมื่อคืนหิมะตก อากาศชักเปลี่ยนมากเลย ดูสิขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ ดูลมแรงด้วยนะคะวันนี้ ขาวโพลนไปหมดเลย ดูต้นไผ่ เรายังอยู่ดี กำลังแตกหน่อเลยค่ะเพื่อนๆ ไผ่อันนี้เอ่อทนหนาวได้ถึงลบยี่สิบองศานะคะ อันนี้ซื้อมาจากเยอรมันค่ะ ดูที่ขาวเยอะเลย ดูแปลงสตรอเบอรี่ค่ะ ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ ดูขาวโพลนเลย ได้ยินเสียงลมไหมคะเพื่อนๆ ลมแรงมากๆ ดูแปลงสตรอเบอรี่ <laughs> ลมแรงมากๆเลยเพื่อนๆ อุ้ยหนาวค่ะ ดูดิ หิมะตก <laughs> ดูลมพัดนี่ดู หนาวมากๆเลย มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ คิดถึงนะคะ หนาวจนปวดมือไปหมดเลย ดูเก้าอี้นั่ง ยังไงตอนนี้ก็เอ่อโควิดกำลังระบาดนะคะเพื่อนๆ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็แค่นี้ดูรอยเท้าดิลินเดิน โอ้ยดูมอเตอร์ไซค์ลินนี่ <laughs> เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะวันนี้ทำคลิปสั้นๆค่ะเพราะว่าหนาวทนไม่ไหว หนาวจนปวดมือมากๆสวัสดีค่ะ